อ่าสวัสดีครับ วันนี้มี หลวงพ่อทรัพย์วัดตลุกนะครับ นี่หลวงพ่อทรัพย์วัดตลุก ด้านหน้าก็เป็นเหรียญหลวงพ่อนะ เป็นหน้าหลวงพ่อ มีนกคุ้มสองตัวนะ มีนกคุ้มสองตัวตรงนี้ แล้วก็มี อ่ามีโค้ดตรงนี้นะ เป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนลูกธนู ใช่โค้ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ปีสองศูนย์นะ วัดตลุกสัพยานะ ชัยนาท ด้านหลังเป็นยันเกราะ คล้ายๆยัน ยัน สไตล์ยันเกราะเพชรนะ อ่า อย่างนี้ เนี่ยยันตัวเล็กแกะสวยงามเลยนะ ปีสองศูนย์นะ สองพฤษภาคม สองห้าสองศูนย์นะครับ วัดตลุกหลวงพ่อ หลวงพ่อทรัพย์นะชื่อนี่เหนียวทรัพย์เลยนะ ชื่อนี่มงคล นามมงคลนะฮะ นะ วัดนี้มีหลวงพ่อชมกับหลวงพ่อทรัพย์นะ วัดนี้มีหลวงพ่อชมกับหลวงพ่อทรัพย์นะ มีหลวงพ่อชมกับหลวงพ่อทรัพย์ที่ออกเหรียญนะครับ หลวงพ่อชมเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสนะ อืม เป็นวัดน่าจะวัดเดียวนะที่มี อ่า หลวงพ่อทรัพย์เนี่ยท่านเป็นพระ เอ่อ อายุเยอะอยู่ในวัดตลุกนะ อยู่ในวัดตลุกด้วย แล้วก็ท่านได้มีความสามารถที่ได้ออกเหรียญได้ เออ คือ ท่านเก่งนั่นแหละ เป็นที่ยอมรับนะ หลวงพ่อทรัพย์วัดตลุก อืม คนก็ศรัทธาท่าน อืม ก็ไม่แพงเหรียญนี้หลักร้อยนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวไปดูรูปเต็มๆได้ที่ลิงก์นะ อ่าดูขอบหน่อย เหรียญไม่แพงหลักร้อยนะ ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ อืม หลักร้อย หลักร้อย หลักร้อยนะเจ้า หลักร้อย กดซับไว้ด้วยนะ เวลามีเหรียญใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือน หรือมีสิ่งมีอะไรใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนได้เนาะ นี่อ่าดูขอบ ตัดขอบเติดสวยงาม นะฮะ ดูรูปเต็มๆได้ที่เดี๋ยวลิงก์ด้านล่างทิ้งไว้ให้ เว็บไซต์เข้าไปดูราคากันได้ไม่แพง นะฮะ ถ่ายวิดีโอให้ด้วย นี่ โอเคครับ ไปก่อนครับ วันนี้ สวัสดีครับ